สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวรวุฒิศรีโพงนะครับผู้จัดการร้านเกษตรบางคั่ง นะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะครับ สวน โกโก้ของคุณพ่อจักรชัยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกุง นะครับตำบลหนองเขียดอำเภอ ศรีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นะอันนี้โกโก้สวนนี้ปลูกมาแล้วประมาณ เดือนเศษๆนะครับ เดือนเศษๆ นะครับ มีมุงสแลนไว้อย่างดีเลยนะครับ สังเกตนะครับจะไม่มีใบไหม้เลยนะครับ นะจะไม่มีใบไหม้แปลงนี้ลงอยู่ที่ประมาณ นะครับทั้งหมดประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าต้นนะครับ สามร้อยกว่าต้นบางต้นเนี่ยจะสูงท่วมสแลนนะครับ อันนี้โกโก้อายุประมาณไม่ถึงสองเดือนดีนะฮะ จะพาชม นะครับ เนี่ยทุกต้น แต่ต้นนี้กำลังจะแตกยอดออกมานะครับแตกยอดออกมา สวยๆนะครับ แตกยอดสวยๆออกมาเลยนะครับ นะ เนี่ยระบบน้ำกำลังจะวางระบบน้ำนะครับ มีแท้งน้ำแท้งประปา แท้งน้ำเรียบร้อยนะครับน่าจะมีหลายแปลงครับอยู่ฝั่งนี้แปลงหนึ่งอยู่ฝั่ง ข้างๆถังน้ำนั่นอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนนู่นอีกแปลงหนึ่ง นะครับ เนี่ยเกษตรกร มาดูแลดีนะครับหญ้าไม่ค่อยมี นะครับหญ้าไม่ค่อยมีนี่ฝนเพิ่งจะตกมานะครับอันนี้โกโก้ก็ จะแตกยอดออกมาแล้วนะครับนะแตกยอดออกมาแล้ว นะครับเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นนะครับต้นนี้ นะครับจะสูงท่วม นะครับสแลนแล้วนะครับ นะพอ สูงท่วมขึ้นมาปุ๊บนะพอโผล่จากสแลนขึ้นมาปุ๊บก็โดนเลยทันทีเลย แมลงปีกแข็งนะครับ นะเข้ามาชิมรสชาติเรียบร้อยนะครับ นะอันนี้ก็ทำให้ใบนะครับนะ นะครับโดนกินไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตัวไหนที่อยู่ในสแลนเนี่ยนะครับข้อดีมันก็คือ แมลงปีกแข็งนะครับจะมองไม่เห็นใบนะครับจะไม่เข้าเลย นะครับฉะนั้น การพรางแสงนะครับด้วยสแลนแบบนี้นะครับ ด้วยสแลนแบบนี้นะครับที่ เกษตรกรทำอยู่ นะครับนอกจากจะเป็นการพรางแสงช่วยพรางแสงแล้วนะครับก็ เป็นการ ป้องกันแมลงปีกแข็งไปในตัวนะครับแล้วก็ นะครับจะเป็นการเร่งให้ต้นไม้นะครับต้นโกโก้เนี่ย นะครับ เจริญเติบโตได้เร็วนะครับเพราะว่า นะโดยธรรมชาติของต้นไม้แล้วเนี่ยนะครับมันต้องยืดการยืดตัวหาแสง นะครับ เราต้องการแสงเต็มที่ นะครับนะแสงลำไรเนี่ยก็จะพยายามยืดตัวเองขึ้นมานะครับนะบางต้นก็จะพ้น นะครับเนี่ยอีกไม่นานก็จะ โผล่พ้นจากสแลนแล้วนะครับ นะอันนี้ก็ นะใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากสวยงาม ครับเนี่ยสวยงามนะครับ นะ เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ผมนะครับผู้จัดการวุฒินะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับนะอย่าช้าอย่าอย่ารอนะครับ นะยิ่งรอยิ่งเสียเวลายิ่ง ยิ่งดูคนอื่นเขาสำเร็จเนี่ยนะครับ มันยิ่งยิ่งจะเสียเวลานะครับ เราไม่ต้องรอเราไม่ต้อง ไปเฝ้าดูคนอื่นนะครับ เพราะตอนนี้ ในเขตภาคอีสานเราเนี่ยนะครับ นะปลูกกัน เยอะ หลายพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็ มีบางพื้นที่สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วด้วยนะครับ ออกหมากออกผลออกลูกนะครับ แล้วก็เก็บขายได้แล้วด้วย นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องไปรอดูคนอื่นเขาสำเร็จ นะครับ ลงมือทำน่าดีกว่า นะครับ ไม่มีพืชตัวไหนที่ จะสามารถให้ผลตอบแทนดีเท่ากับตัวนี้ได้ เพราะพืชตัวนี้สามารถให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ เก็บขายได้ทุกเดือน สร้างรายได้ประจำให้กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็ รายได้ต่อเนื่องนะครับ รายได้ไม่ขาดช่วง นะครับ ในพื้นที่นี้ก็ปลูกหลายอย่างนะครับอ่ะ ผมจะพาชมสวน นะเรื่อยๆนิดนึงนะครับ อันนี้มีมะม่วงนะครับ มะละกอนะครับ แล้วอยู่แปลงข้างหลัง ทุ่งนาโน่นก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ